สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาคุยกันหลังดูรวมถึงวิเคราะห์ซีรีส์ Secret Invasion มหันตภัยอำพราง ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดต่างๆทั้งหมดอัคราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ ใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัคราแนะนำ Netflix Premium ครับ จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับ ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ จะสตรีมมิ่งที่ทาง Disney Plus ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ต่างดาวอย่าง Skrulls เผ่าพันธุ์ที่สามารถปลอมตัวเลียนแบบมนุษย์ หรือปลอมตัวเลียนแบบสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้นะครับ รวมถึงยังสามารถเลียนแบบพลัง หรือความนึกคิดบางส่วน ที่เป็นความคิดที่ยังไม่ใช่เชิงลึกมากของคนคนนั้นได้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าเผ่าพันธุ์ Skrulls นั้น เรารู้จักพวกเขามาแล้วในหนังเรื่อง Captain Marve ภาคแรก โดยเฉพาะตัวละครอย่าง Talos หัวหน้าเผ่าพันธุ์ Skrulls ที่ณตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นผู้ลี้ภัยจากต่างดาวที่ Captain Marve และ Nick Fury ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขานะครับ นั่นคือผลพวงจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง Skrulls กับชาวครี และแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นผ่านพ้นมาหลายปี จนลูกสาวของ Talos ได้เติบโตมาที่ยุคปัจจุบันครับ รวมถึงในระหว่างนั้นเนี่ย Nick Fury อยู่ที่นอกโลก หายหน้าหายตาไปไม่ได้กลับมาอยู่บนโลกนะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้จากเรื่องราว Spider-Man Far From Home เนี่ย Nick Fury ที่ปรากฏในหนังเรื่องนั้นไม่ใช่ Nick Fury ตัวจริง แต่นั่นคือ Talos และภรรยาของเขาที่ปลอมตัวกลายมาเป็น Nick Fury นั่นเอง โดยจากตัวอย่างที่สองนี้นะครับ เราจะทราบถึงผลพวงจากการที่ Nick Fury ได้หายตัวไป ผลพวงจากสิ่งที่ Nick Fury ได้ทำเอาไว้ในอดีต ส่งผลและสร้างปัญหาที่เกิดขึ้นมายังปัจจุบันครับ และการที่เขาได้หายไปจากโลกนั้น ก็ย่อมทำให้ปัญหาเหล่านั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผนวกกับเรื่องราวของชาว Skrulls ที่ได้รับการช่วยเหลือจาก Captain Marve และ Nick Fury ในสมัยก่อนนั้นเนี่ยถูกแยกตัวออกมาเป็นสองฝั่งสองฝ่าย เนื่องจากว่าคำสัญญาที่ Nick Fury และ Talos ได้ให้ไว้กับเผ่าพันธุ์ Skrulls เริ่มทำให้ Skrulls บางคนไม่ได้เชื่อมั่นในคำสัญญาที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าคำสัญญานั้นยังไม่เกิดผลที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ แน่นอนว่านักแสดงอย่าง Emilia Clarke เธอนั้นก็มารับบทเป็นกายอาลูกสาวของ Talos ที่ปรากฏมาแล้วตั้งแต่หนังเรื่อง Captain Marve ภาคแรก และณตอนนี้เนี่ยกายอา เธอก็เป็นปรปักษ์ต่อพ่อของเธอด้วยเช่นกันครับซึ่งเราก็ได้วิเคราะห์ถึงประเด็นของกายอาไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับรวมถึงในตัวอย่างแรกเนี่ยอัครก็ได้วิเคราะห์ประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงรวมถึง Easter Egg ต่างๆที่เกิดขึ้นจากตัวอย่างก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ครับมาเริ่มกันที่ฉากแรกฉากที่ Nick Fury ถือปืนเดินออกมาจากสถานที่แห่งหนึ่งอัครเดาว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ Nick Fury นั้นวาร์ปกลับมายังโลกครับและเขาก็เดินออกมาพร้อมกับที่ใบหน้าของเขาเนี่ยเรายังจะเห็นผ้าปิดตาของเขาปรากฏอยู่ที่ตาอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมนะครับรวมถึงในฉากบางฉากที่ Nick Fury นั้นเอาผ้าปิดตาของเขาออกซึ่งในประเด็นของการที่มีผ้าปิดตาและไม่มีผ้าปิดตานั้นเนี่ยทางทีมงานก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันว่าการที่ Nick Fury ใส่ผ้าปิดตานั้นเนี่ยมันแสดงถึงความแข็งแกร่งในตัวของ Nick Fury ครับแต่การที่เขาเปิดผ้าปิดตาออกเนี่ยมันบ่งบอกถึงส่วนที่เขาอ่อนแอที่สุดจากแต่ก่อนเนี่ยเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถมีอะไรมาทำร้ายเขาได้แต่ณตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับความคิดของ Nick Fury อาจจะเปลี่ยนไปแล้วสิ่งที่ Nick Fury เคยทำไว้ในอดีตมันจะกลับมาหลอกหลอนตัวเขาแม้ว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแต่วิธีการที่เขาใช้ในการแก้ปัญหานั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีมากนักซึ่งมันก็ส่งผลที่ตามมาและผลเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในเรื่อง Secret Invasion เรื่องนี้นั่นเองครับและจากตัวอย่างนี้เองนะครับดูเหมือนว่าเขาจะพูดเน้นย้ำเสมอว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาส่วนตัวและมันเป็นสิ่งที่เขาต้องลุยเดี่ยวซึ่งดูเหมือนคนรอบข้างต่างก็สงสัยว่าเหล่าอเวนเจอร์หายไปไหนทำไมเหล่าอเวนเจอร์ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาช่วย Nick Fury แก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้นั่นเองฉากต่อมาครับที่ Talos ได้บอกว่าตั้งแต่ฟิวรี่หายไปเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายลงมากพร้อมกับมีฉาก bomb กลางเมืองที่รัสเซียนะครับในประเด็นที่ Talos ได้บอกว่าในขณะที่ Nick Fury หายไปปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นมามากมายเนี่ยนะครับทำให้เราได้เดาว่าฉากที่ Nick Fury ปรากฏที่งานศพของโทนี่สตาร์กนั่นอาจจะไม่ใช่ Nick Fury ตัวจริงแต่คือ Talos ปลอมตัวมาเป็นเขาจากที่เราเห็นเรื่องราวต่อมาใน Spider-Man Far From Home นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคนกดระเบิดนั้นคือตัวละครที่ชื่อว่า Gravik หัวหน้า Skrulls อีกกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้าน Talos นะครับแน่นอนว่าตัวละคร Gravik นั้นเนี่ยเป็นชื่อของตัวละครตัวใหม่ที่ปรากฏใน เอ็ม ซี ยู ไม่เคยปรากฏมาก่อนใน comic เลยเราต้องมาดูกันครับว่าในเรื่องราวเนี่ย Gravik นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับตัวละคร Skrull ตัวใดที่โด่งดังใน comic นะครับซึ่งจากการที่เราเห็น Gravik ใช้พลังที่ปรากฏในตัวอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับพลังของซูเปอร์ Skrulls ที่อยู่ใน comic รวมถึงฉากหนึ่งครับที่เราจะเห็น Skrull เนี่ยใช้แขนข้างหนึ่งหนักๆใหญ่ๆที่เหมือนกับแขนของเจ้ากรูทเลยนะครับต่อยไปที่ชายคนหนึ่งซึ่งนั่นก็บ่งบอกว่า เอ็ม ซี ยู จะพยายามเสนอรูปลักษณ์ของ Skrull ให้เหมือนกับ Super Skrull ใน comic นั่นเองครับและในฉากการระเบิดกลางเมืองนี้เราก็ได้เห็นตัวละคร Maria Hill อยู่ที่นั่นด้วยนะครับอัครมองว่า Skrull อีกกลุ่มนึงเนี่ยอาจจะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกของเราเพื่อที่จะเข้าแทรกแซงได้ง่ายขึ้นและก็ส่งผลกระทบที่ตามมาอย่างมากมาย Skrull บางตัวเนี่ยอาจจะปลอมตัวเป็นผู้นำประเทศเพื่อที่จะแทรกซึมและก็อยู่เบื้องหลังของการยึดครองโลกต่อมาให้ได้นั่นเองครับจากนั้นครับก็จะเป็นเสียงของตัวละครที่ชื่อว่า Sonya Falsworth ซึ่งเธอก็คือเจ้าหน้าที่ของ เอ็ม ไอ ซิก ของฝั่งอังกฤษนะครับซอนย่าเนี่ยเป็นสายลับระดับสูงของหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษนะครับที่เธอนั้นเนี่ยเคยมีความเกี่ยวข้องกับ Nick Fury ในอดีตซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นเธอเรียก Nick Fury ว่าเพื่อนเก่าแน่นอนว่าในซีรีส์เรื่องนี้เราอาจจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครนี้มากขึ้นซอนย่าเนี่ยเธอมีนามสกุลเหมือนทหารที่ชื่อว่า James Montgomery Falsworth หนึ่งในทหาร Howling Commander ที่ได้ช่วยเหลือกัปตันอเมริกาในการต่อสู้กับไฮดราในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา The First Avenger นั่นเองครับแน่นอนว่าเธออาจจะเป็นหลานของเขาซึ่งเธอก็ได้บอก Nick Fury ว่า Nick Fury ยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะสู้ศึกครับและฉากต่อมาก็เหมือนกับในตัวอย่างแรกที่เราได้เห็น Talos เข้าไปปะทะกับ Gravik แล้วผู้คนรอบๆนั้นเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็น Gravik เหมือนกันหมดเลยนะครับแน่นอนว่ากลุ่มคนเหล่านั้นก็คือ Skrull ทั้งหมดซึ่งฉากต่อมาครับเราจะเห็นซอนย่าเนี่ยพา Nick Fury มาที่หลุมฝังศพของเขาซึ่งกันดูแล้วเนี่ยก็นึกถึงในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา The Winter Soldier นะครับที่ Nick Fury ก็ได้มาที่หลุมศพของเขาโดยมีสตีฟโรเจอร์และก็แซมวิลสันอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันครับซึ่ง Nick Fury เองก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันคือความแค้นส่วนตัวและความแค้นส่วนตัวนี้คือผลพวงจากสิ่งที่เขาเคยทำขึ้นในอดีตและมันก็กำลังจะส่งผลอย่างใหญ่หลวงมายังปัจจุบันที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ครับซอนยาก็ได้บอกอีกว่ามีคนไม่กี่คนที่รู้เรื่องราวของสงครามลับเหล่านี้ในเงามืดนะครับที่ณตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่บนโลกนี้
มีเราไม่กี่คนที่รู้เรื่องสงครามลับในเงามืด ที่ฟาดฟันกันอยู่บนโลก
ซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือสงครามลับนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากกลุ่มของ Skrull ที่มีความคิดไม่ตรงกับ Talos หรือไม่หรือมันจะมีกลุ่มไวรัสอื่นที่แฝงตัวมากกว่านี้นะครับไม่แน่เนี่ยอาจจะมีกลุ่มเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง Skrull กลุ่มนี้ที่เป็นผลมาจากการกระทำของ Nick Fury ในอดีตนั่นเองครับและอีกคำถามนึงครับว่าทำไม Nick Fury ยืนกรานว่าเขาจะต่อสู้เพียงลำพังคนเดียวจากเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้นะครับมันอาจจะเป็นความผิดที่ Nick Fury ยอมให้กลุ่มของ Skrull บางกลุ่มมีบทบาทอยู่บนโลกใบนี้หรือไม่ และหลังจากในเหตุการณ์ของ Avengers Endgame เอง ตั้งแต่ที่นาตาชาและโทนี่เสียชีวิตลงเนี่ย เขาก็ไม่ได้มารวมกลุ่มเหล่า Avenger ให้เป็นปึกแผ่นเหมือนเดิม ซึ่งการที่ไม่มีกลุ่มเหล่า Avenger เหมือนแต่ก่อนนั้น อาจจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้สงครามนี้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เนื่องจากว่ากลุ่ม Skrull บางกลุ่มแทรกซึมเข้ามาจนไร้การควบคุม และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขายืนกรานว่าเขาจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยตนเองหรืออีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าการที่ Nick Fury บอกว่าเขาจะต่อสู้เพียงลำพังคนเดียวจากปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยเป็นการกันไม่ให้ Sonya Falsworth เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ก็เป็นได้ด้วยครับ เพราะดูแล้วเนี่ย Nick Fury ก็อาจจะไม่ไว้ใจเธอด้วยเช่นกัน ฉากต่อมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นไกอาครับที่แสดงโดย Emilia Clarke เนี่ยเข้ามาที่ห้องแห่งหนึ่งที่เหมือนมีศพเรืองแสงนอนเต็มไปหมดในตัวอย่างที่แล้วเนี่ยซอนยาก็ได้เข้ามาในห้องแห่งนี้ด้วยเช่นกัน จากที่เราทราบข่าวจากตัวละครตัวนี้เนี่ยไกอาเติบโตมาท่ามกลางสงคราม ท่ามกลางความสับสนระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น และแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่าง ที่ทำให้เธอนั้นผิดหวังจากพ่อของตัวเองอย่าง Talos รวมถึง Nick Fury ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธออยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพ่อครับอัครมองว่าการที่เธอทรยศต่อพ่อของตัวเองนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยเธออาจจะเป็นหนึ่งใน Skrull ที่ช่วยกอบกู้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาด้วยนั่นเองนะครับ อย่าลืมว่าในหนังเรื่อง Captain Marve ภาคแรก เธอรู้จักกับโมนิก้าแรมโบเป็นอย่างดี และเหมือนกับช่วงเวลานั้นเนี่ยทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ตามข่าวเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะไปปรากฏในหนังเรื่อง The Marvels อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงหนึ่งที่ส่งตรงตัวละครไกอาไปยังหนังเรื่องต่อไปอย่าง The Marvel นั่นเองนะครับ การที่ Nick Fury สัญญากับพวกเหล่า Skrull ในหนังเรื่อง Captain Marve ภาคแรกว่าจะหาดาวดวงใหม่ที่เป็นบ้านใหม่ให้กับพวกเขา แต่ดูเหมือนว่าคำสัญญาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับ นั่นจึงทำให้เหล่า Skrull จำนวนหนึ่งต้องหลบๆซ่อนๆอยู่บนโลกของเรา จึงก่อเกิดความผิดหวังในใจทำให้เกิดสงครามลับ และฉากที่ Talos กับ Gravik ได้เผชิญหน้ากันเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้ Talos รับรู้ว่ากลุ่ม Skrull ที่เคยเป็นพวกเขานั้นเริ่มที่จะมีความคิดที่จะต่อต้านเขาแล้วนั่นเอง การที่ไกอาเห็นศพของเหล่า Skrull หรือเผ่าพันธุ์ของตนเองนอนตายเกลื่อนไปหมดนี้ อาจจะเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอมีความคิดที่จะต่อต้านพ่อของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย Nick Fury เองก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะบุคคลต่างๆที่เขาได้ร่วมพูดคุยหรือได้ไปเผชิญหน้ากันเนี่ยอาจจะเป็น Skrull ปลอมตัวมา หรือแม้แต่บางฉากเองที่เราได้เห็น Nick Fury ได้เจอกับซอนยา บางฉากอาจจะเป็น Skrull ที่ปลอมตัวเป็น Nick Fury ก็เป็นได้ด้วยเช่นกันครับ อีกฉากหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเหมือนเราจะได้เห็นโลโก้ของหน่วยงาน Department of Damage Control ที่ปรากฏครั้งแรกตั้งแต่หนังเรื่อง Spider-Man Homecoming รวมถึงยังมีบทบาทที่สำคัญใน Spider-Man No Way Home ที่องค์กรนี้ก็ได้ไปควบคุมและก็จับตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์มาสอบสวนนั่นเองครับ รวมถึงในซีรีส์ She-Hulk ที่เราได้เห็นคุก Supermax ขององค์กรนี้ แล้วก็มีห้องขังก็ได้ควบคุมตัว Abomination อยู่ และในซีรีส์ Miss Marvel องค์กรนี้ก็ได้ไปตามไล่ล่ากัมมาลาคาน จากการที่เธอนั้นกลายมาเป็นฮีโร่อย่าง Ms. Marvel นั่นเองครับ แน่นอนว่าจากซีรีส์ Secret Invasion เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นบทบาทขององค์กรนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราลองมองย้อนไปใน Spider-Man No Way Home เนี่ย Agent P. Keary ครับได้พูดกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ว่า Nick Fury นั้นเนี่ยอยู่นอกโลก แสดงว่าองค์กร Department of Damage Control รู้ตั้งนานแล้วนะครับว่า Nick Fury ไม่ได้อยู่บนโลกนี้และแน่นอนว่าพวกเขาจะมาควบคุมความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากสงคราม Secret Invasion นี้หรือไม่ ฉากต่อมาครับเราจะเห็น Nick Fury เนี่ยได้พูดคุยกับ Jame Rhodes ซึ่งเจมเองก็ได้บอกว่า Nick Fury คือชายที่โลกตามล่ามากที่สุดในตอนนี้ อาจเป็นไปได้ว่าองค์กร Damage of Control ก็กำลังตามไล่ล่า Nick Fury หลังจากที่ทราบข่าวว่า Nick Fury กลับมายังโลกแล้วนั่นเอง จากนั้นครับเราก็จะได้เห็นฉากของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วก็ฉากที่ไกอาที่เธอนั้นเนี่ยบอกว่า Nick Fury ไม่รู้ว่ามีแผนอะไรรออยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อครับว่า Nick Fury ไม่ทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ จากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับฉากในตัวอย่างแรก ที่เหมือนกับเป็นการโจมตีรถของนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งก็คือประธานาธิบดีริสันตามที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นครับ แน่นอนว่าจากเสียงในตัวอย่างนั้นเนี่ยฉากหนึ่งที่ Gravik พูดกับ Nick Fury ว่าเขาคือ Nick Fury ผู้ยิ่งใหญ่ น้ำเสียงดูเหมือนเป็นการประชดประชันอย่างมากนะครับ แน่นอนว่า Gravik ก็อาจจะผิดหวังในสิ่งที่ Nick Fury ได้ให้สัญญาเอาไว้ ซึ่งเราก็ได้เห็นฉากที่มีการปะทะกันของทั้งคู่จากตัวอย่างนี้อีกด้วย แน่นอนว่าฉากหนึ่งเนี่ยที่เราเห็น Gravik สามารถใช้พลังยืดแขนของตัวเองเนี่ยนะครับ หลายคนดูเหมือนว่าเขาจะลอกเลียนแบบพลังของมิสเตอร์แฟนตาสติก แต่ก็น่ามองว่าดูเหมือนว่าลักษณะของการยืดแขนนั้น จะเหมือนกับเป็นลักษณะของพลังของเจ้ากรูทเอาเป็นว่าจากตัวอย่างทั้งหมดนี้ในซีรีส์ Secret Invasion นี้เนี่ยทาง Marvel Studio ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นการ crossover ที่ใหญ่มากๆสำหรับอีเวนต์ของซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นที่ทาง Disney Plus นั่นเองครับ เราต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ ก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่องนี้ที่ทาง Disney Plus ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นั่นเอง และแน่นอนว่าโปสเตอร์ใบปิดแรกของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เราจะเห็นภาพของ Nick Fury สลับกับหน้าของ Skrull พร้อมกับประโยคคำถามที่บอกว่า Who do you trust ใครที่คุณไว้ใจได้บ้างนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะบ่งบอกว่า Nick Fury อาจจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างที่เป็นด้านมืดของเขา หรือผลที่ตามมาจากการที่เขาได้ทำขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นแฟนๆ เอ็ม ซี ยู ห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้เด็ดขาดครับ ยังไงเนี่ยก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณสอง คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Legacy คุณ หนึ่งสองสามสี่ T-Rex คุณอัธพลตอ ดับเบิลยู คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้าสองศูนย์ คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ